สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดดูในเรื่องของบัญชีค่าตอบแทนของนายกและรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกันนะครับว่า นายกเนี่ยและรองนายกจะได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่นะครับ และมีเงินประเภทใดบ้างที่จะได้รับนะครับ ซึ่งการได้รับค่าตอบแทน ในแต่ละอบต.จะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับเกณฑ์รายได้ของแต่ละอบต.ทีนี้เราลองมาดูนะครับ ใน เรื่องของค่าตอบแทนนะครับ ตามบัญชีอัตราค่าตอบแทนเนี่ย ถ้ารายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลไม่เกิน 5 ล้านบาทนะครับคำว่ารายได้ ขององค์การบริหารส่วนตำบลก็หมายถึงรายได้ตามงบการเงินประจำปีนะครับ ซึ่งเป็นของปีงบประมาณที่ผ่านมา โดยไม่รวมเงินกู้เงินสะสม เงินอุดหนุนทุกประเภทนะครับ ใช้เป็นฐานในการคำนวณอัตราเงินเดือน และค่าตอบแทนในการจัดทำงบประมาณประจำปี และการจ่ายเงินเดือนและค่าตอบแทน ทีนี้ใน step แรก ถ้ารายได้ของอบต.ไม่เกิน 5 ล้านบาท ค่าตอบแทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็จะได้ค่าตอบแทนรายเดือน 18,960 บาท รวมกับเงินประจำตำแหน่งอีก 1,450 บาท เงินตอบแทนพิเศษรายเดือน 1,450 บาท รวมแล้ว 21,860 บาทนะครับ ทีนี้ในส่วนของรองนายกนะครับ กรณีที่อบต.รายได้ไม่เกิน 5 ล้านบาท รองนายกจะได้ค่าตอบแทนรายเดือน 1420 บาท เงินประจำตำแหน่งรายเดือน 730 บาท เงินตอบแทนพิเศษ 730 บาท รวม 11,880 บาท ต่อมานะครับ รายได้ตั้งแต่ 5 ล้านถึง 10 ล้านบาท นายกจะได้ค่าตอบแทนรายเดือน 19,680 บาท เงินประจำตำแหน่ง 1,600 บาท เงินตอบแทนพิเศษ 1,600 บาท รวม 22,880 บาท รองนายกจะได้รับค่าตอบแทน 10,820 บาท เงินประจำตำแหน่ง 800 เงินตอบแทนพิเศษ 800 รวม 12,420 บาทนะครับ ต่อมาถ้ารายได้ของอบต.ตั้งแต่ 10 ล้านถึง 25 ล้านบาท นายกจะได้ค่าตอบแทนรายเดือน 24,000 บาท เงินประจำตำแหน่ง 1,750 บาท เงินตอบแทนพิเศษ 1,750 บาท รวม 23,900 บาท รองนายกจะได้รับค่าตอบแทน 11,220 บาท เงินประจำตำแหน่ง 880 บาท เงินตอบแทนพิเศษ 880 บาท รวม 12,980 บาท ถ้ารายได้ของอบต.ตั้งแต่ 25 ถึง 50 ล้านบาท นายกจะได้ค่าตอบแทน 21,120 บาท เงินประจำตำแหน่ง 19,000 เงินตอบแทนพิเศษ ขออภัยครับ เงินประจำตำแหน่ง 1,900 เงินตอบแทนพิเศษ 1,900 รวม 24,920 บาท รองนายกค่าตอบแทนพิเศษ 11,610 บาท เงินประจำตำแหน่ง 950 บาท เงินตอบแทนพิเศษ 950 บาท รวม 13,510 บาท ต่อมาถ้ารายได้อบต.ตั้งแต่ 50 ล้านบาทขึ้นไป นายกได้ค่าตอบแทน 22,080 บาท เงินประจำตำแหน่ง 2,000 บาท เงินตอบแทนพิเศษ 2,000 บาท รวม 26,080 บาท รองนายกจะได้รับเงินค่าตอบแทน 12,140 บาท เงินประจำตำแหน่ง 1,000 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษ 1,000 บาท รวม 14,140 บาท นี่คือบัญชีอัตราค่าตอบแทนนายกและรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล